สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอวิธีการเก็บว่านครับ เก็บใบว่านไว้เนื่องจาก ต้นว่านใหญ่แล้ว แล้วก็ ถึงเวลาที่จะต้องผลัดใบ แล้วครับ ว่าน ที่เห็นนี่เป็นว่าน ดอกทองต้นผู้ เป็นว่านที่มีสรรพคุณทางเมตตาครับ เพื่อเป็นการเก็บรักษาไว้ วันนี้วันดีครับ ได้ไปทำพิธีสวดมนต์มหาเมตตาหลวงมาอย่างเมื่อคืนไปทำพิธีนะขึ้นสิบห้าค่ำครับ วันนี้ก็เลย กำลังอยู่ในสิ่งที่ดีๆมาจาก มหาเจดีย์ไปสวดมนต์มา มหาเมตตาหลวงก็เลย ใช้โอกาสดีนี้ครับมาเก็บต้นว่านครับ เพื่อเก็บไว้ทำในสิ่งที่ มีประโยชน์ในอนาคตเราเก็บไว้ช่วงที่มี ใบยังแข็งแรง เป็นการ ทำให้ต้นว่าน ที่เราไปตัดก็จะแข็งแรงแข็งไม่ร่วงโรยครับไม่ไปตัดนี่วันนี้วันดีแล้วครับก็เลยมาขอ เจ้าของเทวดาทั้งหลายขอนำว่าน มหา เสน่ห์ ว่านดอกทองต้นผู้ต้น ที่หายากครับหายากอยู่ เคยออกใน YouTube ไปแล้ว ว่าหายากมากจริงๆซื้อมาก็แพงต้น หลายร้อย แต่ด้วยความรักครับ วันนี้เราก็ เก็บแล้วครับนี่ก็จะเก็บ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ ออกง่ายๆครับออกง่ายๆครับ เก็บไว้ ล้างให้สะอาดและก็ตากให้แห้ง แดดกำลังดีครับกำลังจัดอยู่ครับ ส่วนหนึ่งว่านก็จะมีเฉพาะหัวอยู่ใต้ดินจะเริญเติบโตด้วยหัวครับ แต่ใบถ้าเราไม่เก็บก็เดี๋ยวเขาก็ต้องโรยแห้งหมดแล้วครับ วันหน้าเผื่อ มีโอกาสหลายๆท่านก็สร้างพระ เนื้อผงต่างๆแต่ว่า คงจะหายากหาต้นไม้ที่เป็นมงคลจริงๆถึงเวลา หากเหตุการณ์ต่างๆในอนาคตมีคน ผู้สร้างต้องการเนื้อว่านก็ได้แบ่งปันกันครับ แบ่งปันกันตามที่มีไปด้วยกันสร้างบารมีครับ ค่อยๆเก็บครับ หน้าเดือนหกถึงจะได้เห็นใบอีกครั้งครับ คงรออีกหลายเดือน ช่วงนี้ว่านพักตัว ว่านพักตัวก็ตามแต่เราก็ต้อง ใช้น้ำฉีดให้ดินเย็นตลอดนะครับ แต่แต่ว่าถ้า ห้ามไม่ให้แฉะมากครับเพราะว่าหัวว่านจะเน่าเสียครับ เยอะปีนี้ว่านได้เยอะออกมาเยอะมากปีนี้ว่าน อยากเพาะมาหลายปีแล้ว ปีนี้ได้ ปริมาณว่านมากพอ พอน่าจะภาคภูมิใจ เยอะมากๆ นี่ที่ปลูกไว้บนพื้นดินนะครับในส่วนนี้ เขาก็ล้มอย่างนี้ครับถ้าเราไม่ดูแลตอนนี้ว่านก็จะ เหี่ยวแห้งไปครับปกติแต่ว่าถ้าเก็บช่วงที่ยังเป็นต้นสดๆแล้วไปตากแดดไว้มีประโยชน์มากครับ ที่โคนยังเป็นสีแดงๆนะครับ วัน ร่มเย็นเป็นสุข อุดมสมบูรณ์ ครับ ก็ได้ว่าน ส่วนหนึ่งแล้วครับ มหาเสน่ห์ดอกทองต้นผู้ จะนำว่านนี้ไปไปเก็บรวมกันครับ นี่ครับได้แล้วครับ ว่าน มีอีกส่วนครับตอนนี้มีอีกส่วน ก็ต้อง นี่ครับที่เป็นกระถางครับต้องใช้น้ำช่วยครับเพราะว่า จะได้ล้างไปด้วย น้ำช่วยราดให้เปียกแล้วก็ดึงว่านขึ้นมาง่ายครับดึงต้นว่านนะครับง่าย ต้นว่าน พักผ่อนแล้วตอนนี้ สลัดใบแล้วครับสลัดใบแล้ว มีแต่หัวเก็บแล้วก็ต้องเก็บต้นว่านไว้ เก็บหัวว่านไว้ครับเก็บหัวว่านไว้ ใต้ที่ร่มไม้ดีๆครับอย่าให้เขาร้อนอย่าให้เจอน้ำอะไรเยอะนะครับ ธรรมชาติของเขาครับนี่ มีอยู่บ้างไม่กี่ใบครับถ้าลักษณะนี้ก็เก็บเขาได้แล้ว ครับเก็บไว้ อ่า นี่ส่วนหนึ่งครับที่ที่เก็บมาไว้แล้วนะครับ นี่ส่วนเก็บไว้แล้ว เยอะมากครับเยอะมากจะเห็นว่าว่าใบว่านนี่ฮะ ที่ ห้อยลงมาเลยนะครับที่เห็นเนี่ยเยอะมาก ใช้เวลาหลายปีถึงจะได้ว่านอย่างนี้ครับ คงได้เวลาให้ให้ท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วยว่า ที่นี่เป็นว่าน ว่านจริงๆ ได้ปลูกว่านจริงๆแล้วก็ได้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆก็เป็นความจริงทั้งหมดนะครับไม่ได้สร้างละครขึ้นมาครับ ให้ดูว่านี่คือกิ่งว่านนะครับว่านออกมาแล้วนี่ เนี่ยดึงขึ้นมาง่ายๆครับลักษณะลักษณะนี้เพียงเราดึงขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นแล้วครับ ครับว่าเนี่ยเห็นไหมครับว่าดึงขึ้นมาปุ๊บ พลังน้ำที่ลงไปเนี่ยครับจะทำให้ได้ว่านขึ้นมาง่ายๆครับ ดึงขึ้นมาแล้วครับดึงขึ้นมาแล้ว ดึงขึ้นมาเรื่อยๆ เยอะมากปีนี้ได้ปริมาณว่านเยอะมาก ได้ว่านไว้ไว้บูชาไว้ใช้เยอะมากครับวันนี้สามารถ เก็บไว้ได้เยอะมาก ขึ้นมาง่ายๆ โดยบารมีแห่งมนต์ศักดิ์สิทธิ์มหาเมตตาใหญ่เมื่อคืนได้ไปวัด ทำพิธีสวดมนต์มาในมหาเจดีย์ใหญ่แล้วด้วยครับ ก็ได้ มาทำสิ่งดีๆขอให้เทวดาที่ปกปักรักษาพระยาว่านต้นว่านอันเป็นศักดิ์สิทธิ์นี้แหละ รับบารมีด้วยกันและ เก็บขออนุญาตเก็บนำว่าน ตามฤดูกาลนี้เพื่อไว้ใช้ในโอกาสต่อไปที่มีเพื่อนๆ ปรารถนาหรือว่าทาง ท่านผู้สร้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีสร้างพระเครื่องต่างๆเราได้ไปร่วมกันในการสร้างบารมีครั้งต่อไปครับเห็นไหมครับว่าได้เยอะมากได้เยอะมากเลยครับได้เยอะมากเลย ได้อีกชุดหนึ่งครับ ก็ เยอะมาก นี่เหลือเฉพาะต้นครับต้นที่ยัง ไม่ได้ แห้งหมด เก็บไว้ก่อนครับอันนี้ มากระถางนี้นะครับกระถางนี้ น้ำแช่ไว้เลย ว่านขึ้นมาแล้วดึงขึ้นมาง่ายๆ จะได้ไม่ช้ำครับดึงขึ้นมาอย่างนี้ ว่านดอกทองต้นผู้ ว่านหายาก อยู่ในกรุงเทพหายากครับ และให้ได้เป็นของจริงๆแท้ๆเราก็หายาก เพราะ ต้องระวังในการปลูกต่างๆนี่ได้มาแล้วนะครับได้มาแล้ว มาดูกระถางใหม่ครับ นี่เหลืออยู่ไม่กี่ใบ ฉีดน้ำครับเลี้ยงน้ำนิดหนึ่ง ก่อนจะขอ จากแม่พญาว่านมา <coughs> ขอต้นแม่มาครับขอหัวก็อยู่ข้างล่าง ฉีดน้ำให้ให้ต้นว่าน ดึงขึ้นมาง่าย ได้ เก็บไว้ ต่อไปครับ ดูครับเยอะมากครับเยอะมากเยอะมากนี่ใบที่แห้งแล้ว ตามฤดูกาลของเขาแล้วครับใบแห้งแล้วนี่ครับใบแห้งนี่ใบแห้งแล้ว เยอะมาก ได้เวลา เก็บแล้วครับ ขึ้นมาง่ายๆครับ แต่ว่านที่แห้งคาต้นเนี่ยครับ แห้งคาต้นเนี่ยเราก็ เวลานำไปตากแล้ว ไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดูจะนิ่ม ดูจะนิ่ม แต่ก็เป็นของแท้ที่ว่า ว่านสลัดใบแล้ว ครับ นี้เหลือเฉพาะบางส่วนครับ ได้แล้วครับนี่ได้แล้วครับ อ่า มาตรงนี้อีกครับ ตอนนี้เยอะมาก นี่เยอะครับ น้ำใส่มาก่อนครับเยอะมากครับท่านผู้ชมครับนี่คือเยอะใบว่านนะ เยอะมาก ได้แล้วนี่ก็ เอาน้ำฉีดนิดหนึ่ง มาตรงนี้ต่อ ครับ ผมกำลังดึงว่าน มหาเสน่ห์ดอกทองต้นผู้ครับ ว่านเมตตามหานิยมครับ นี่ทางเมตตามหานิยมค้าขาย ทางเป็นมงมงคลในการค้าขายครับปัจจุบันนี้เราทำธุรกิจกัน ว่านเนี่ยสามารถพกติดตัวได้ตลอดครับใส่กระเป๋าสตางค์หรือว่า ยังไงก็ได้เพราะว่า เป็นเรื่องของการค้าครับ การค้าต้องมีเมตตาบารมี อยู่กับทุกชีวิตได้ครับไม่ได้มีอะไรมากครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปรบราฆ่าฟันหรือว่าไปใน ชัยภูมิสงครามต่างๆท่านบางทีก็ต้องถืออะไรเยอะมากแต่ว่าเมตตาค้าขายเนี่ย พกได้กับน้องๆผู้หญิงผู้ชาย สุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับไปได้ทุกที่อะครับมันให้เป็นเมตตาบารมีอ่ะให้มีไว้สักนิดนิดสักหน่อยก็ยังดีอย่างน้อยเราก็ กลายเป็นคาถาเมตตาติดตัวไปใช่ไหม คาถา ต่างๆไม่ใช่ยากเลยครับท่องอย่างนี้ ท่องบทไหนสักบทก็ได้บทนึกถึงพ่อแม่ก็ได้ครูบาอาจารย์ก็ได้หรือว่า ท่องเด็กๆผมเคยฝึกท่องมา หน้าเมตตาโมกรณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูแก่ตัวข้าพเจ้าด้วยนะโมพุทธายะอย่างเงี้ย นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูแก่ตัวข้าพเจ้าด้วย นะโมพุทธายะอะไรเงี้ยท่องไปเรื่อยๆครับก็เดี๋ยวนี้บทคาถา ต่างๆที่เราใช้ในการทำมาค้าขายนะใช้คาถาเมตตาเยอะมากครับบางคนก็ใช้สารกาลิ้นทอง เมตตาต่างๆนะครับ มีเยอะมากเลย ก็สามารถนำมาประยุกต์กับว่านที่เรามีซึ่งเป็นมงคลในทางเมตตาได้นะครับ ย่อมนำมาซึ่งความสุขและความสบายใจในการทำธุรกิจต่างๆได้ครับ นี่เพื่อนครับจะเห็นได้เยอะเยอะมากครับนี่เยอะมากได้มาเรียบร้อยแล้วครับ เยอะมาก อ่าเดี๋ยวก็มาตรงนี้นะครับ นี่เสร็จแล้ว ก่อนนี้เอาเอาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับมีอีกเพราะเนี่ยครับ ครับ นี่เพื่อนเพื่อนจะได้เห็นว่าอ๋อ ว่านี่ ถ้าเราเก็บไว้ก็มีประโยชน์มากจริงๆครับ อ่าดูตรงนี้ต่อนะครับนี่ก็มาตรงนี้อีกแล้ว มาตรงนี้ต่อ ไว้ใต้ต้นมะม่วงเพราะว่าอากาศมันร้อนจัดก็เลยมีใบมะม่วงติดมาเลย ครับ ก่อนนี้เยอะมาก ก่อนนี้เยอะมาก ใช้เวลาถึงสามปีครับถึงจะได้ต้นว่านมากขนาดนี้ครับต้องมีการอดทนรอพอสมควรนะครับ ที่มาของว่านเราก็ต้องเชื่อในสิ่งที่เราได้พบเห็นและจากรับมาจากสถานที่นะครับเขาบอกว่า ก็ เป็นว่าน ชนิดไหนเชื่อไว้เพราะว่าเป็นการสืบสานวัฒนธรรมต่อจากปู่ย่าตายายรุ่นถึงรุ่นแหละครับว่านในประเทศไทยมีอยู่ทั่วไป เราการมีการขุดเข้าไปทำถนนต่างๆบุกในป่าในภูเขาต่างๆแน่นอนครับปู่ย่าตายายของ ท่านบรรพบุรุษท่านรู้ว่าต้นไม้อย่างนี้คืออะไรย่อมถ่ายทอดถึงลูกหลานครับเราก็ ไม่ต้องสงสัยผมก็เลยเชื่อตามสิ่งที่ผมได้พบตามภูมิ สถานที่ต่างๆที่เราเข้าไปนะครับก็ หายากเหมือนกัน ก็เลยเชื่อว่าของที่ได้มาของแท้ครับก็ไม่ต้องกังวลใจอะไรมากที่จะมาแบ่งปันเพื่อนฝูงก็ นี่เสร็จแล้วครับ ดังจะเห็นได้ชัดว่าวันนี้เก็บว่านเรียบร้อยครับ นี่คือว่าน ดอกทองต้นผู้ครับต้นแม่ก็ยังอยู่ ใบต่างๆก็เยอะแยะผมนี่ผมก็ได้เราจะได้ทำการล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ตากแดดไว้ ครับเพื่อนครับนี่คือเยอะมากครับเยอะมากๆนี่ครับคือสามารถทำอะไรได้เยอะ ที่วัดไหนเขามีพิธีต่างๆนะครับนี่ครับท่านจะได้เห็นว่านี่คือว่าน ดอกทองต้นผู้เราเก็บเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เก็บเรียบร้อยแล้วเป็นวันที่ดี ใช้เวลานานในการรอคอยนะครับ ดีกว่าจะมีว่านขนาดนี้ได้ ก็ เก็บตากไว้ให้ดีเพื่อเป็นมงคลครับและส่วนนี่ก็คงพบกันในช่วงพฤษภาคมเลยครับว่านจะงอกอีกครั้งหนึ่งฮะปีนี้คงไม่ค่อยได้เป็นดอกให้เป็นให้เห็นนะครับที่นี้ ดอกหายไม่ค่อยดอกทอง ว่านดอกเขาก็ไม่ค่อยมีครับหายากมากนานๆถึงจะโผล่ให้เราเห็นครั้งหนึ่งครับ หรือว่าไม่ได้เป็นป่าธรรมชาติก็ไม่แน่นะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามนะครับขอให้ท่านพบกับความสำเร็จ ในปีใหม่นี้ ไปทางไหนก็ค้าขายดีนะครับขอให้ผ่านวิกฤตแล้วก็ มีสิ่งดีๆในชีวิต รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดกาลนะครับขอบพระคุณครับที่ เป็นกำลังใจ ขอบพระคุณมากครับ ถ้ามีเพื่อนๆก็อย่าลืมแชร์แบ่งปันนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ